อ่า ไปแล้วครับไปแล้วครับ มาอีกแล้วครับ ใหญ่ปะมีน้ำหนักปะสวิงสวิงสวิง เนี่ยตัวใหม่นะครับมายังเดี๋ยวเดี๋ยว รอก่อน มาอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย สวิงไม่ออกเดี๋ยว มายัง ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคล่อมทางนี้ <laughs> แก้ว โบ๊ะ
เอาไปทางนู้นสิ
ฮะมาทางนี้แล้วเหรอ
แล้วก็ก็ลงตรงนั้นไง
แล้ว เมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้เอามารอดนี่เนาะ
ครับ กดทางนั้นเลย
เฮ้ยเราเข้าคู่ขากันไม่ต้องมานะ คนไหนมาอยู่ท้ายปลามากินไม่ต้องมานะ
ใครวิ่งมาแล้ววะ
เอาวะ
ตัดเรื่อง
เอ๊ะทำไมมือผมมันสั่นวะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แหมแล้วลอกก็ไม่ดักเลยนะ
มันเพิ่งจะเยอะ
อ๋อมันจะเยอะ
ไม่มีแรงอ่ะเห็นก่อน
ฟังฟัง
อุ๊ย เอาไปทั้งสวิงดีกว่าปลอดภัย <laughs> เย่ นี่ครับ ไปไปไป ไปดองเอาไปดอง มันมันมัน เนี่ยเปิดฝาให้ผมหน่อย นี่ไงมันมีรูอยู่นี่ไง เนี่ยรูอ่ะ นี่รูอยู่นี่
อย่า แต่มันแน่นไง โดนให้ทับ
มันดูดมันดูดอ๋อเนี่ยจับท้องปิ้นเลย ปิ้นเลย โอเค ว้าวว้าวว้าว
เนี่ย
ว้าวว้าวว้าว ไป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  มัดเบ็ดยังไม่เสร็จเลยเห็นก่อน มันยวบยวบเอาก่อนแหละ นะครับเราจะเก็บไว้ที่เดิมนะครับเพราะว่าให้มันเป็นเคส ซ่อนไว้ก่อน <laughs> อย่างนี้ก็มีด้วย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ นี่ไงเช็คเหยื่อเหรอ หย่อนอีกเหรอ ฮะ อยู่
โอ้ย
สวดโอ้ยไปแล้ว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  สวนคามือเหรอเอ้ยสวนคามือเหรอ
ใช่
ไม่ต้องมานะครับ
โอ
โอ้้ย
ไปเอาเอามามิเก็บก่อน
ฮะ
เอาคำมิเก็บก่อน
มามามา เดี๋ยวเอานี่เก็บก่อนเอา อันไหนวะ เฮ้ยนี่สู้เว้ย เฮ้ย เข้าคู่กันเว้ย บอกแล้วมีอาถรรพ์ เฮียโทรศัพท์ผม
ลงน้ำแล้ววะ
<laughs> เป๊ะ เป๊ะแตกเลยนะ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บงานก่อน กองเลย เอา มาถึงไหนครับ ทำไมมาไวจัง ไหนวะ อุ้ยโบ๊ะเลยโบ๊ะโบ๊ะ โบ๊ะโบ๊ะโอ้ย โอ้ย
ลงล่างลงล่างลงล่าง
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
ลงล่างลงล่างเอาลงล่าง
ให้จับก่อนจับก่อนมือหมุน มือหมุน อายา
ไอ้ยา
อายาอายา
ลงล่างลงล่าง
มันเลือกกินถูกลอกไว้ ให้เราคู่ขากันไว้ ว้าว
โคตรใหญ่เลยตัวนี้
เหนื่อย โอเคครับ
ไม่กินคามือเลยเห็นแล้ว นานแล้ว
อ๋อเมื่อกี้ที่ที่เย็นเราไปหย่อนสายกันนะ
ใช่ ใช่
มันมันกินอย่างนี้แหละสไตล์แบบเดียวกันแล้วเมื่อคืนนะ
โอ้โหตัวนี้แน่นมาเลย
เนี่ยเบ็ด โอ้โหตัวใหญ่เว้ย
ใหญ่แน่น
โอ้ยตัวใหญ่เว้ย นี่ครับ ว้าใหญ่ฟัดใหญ่ <laughs> อุ้ยเงี้ยเงี้ย โอ้ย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  สวิงเราใหญ่ครับปลาไม่ช้ำโอ้ยมีสองโลมั้งเงี้ยเนี่ย
น่า
หนักตื้อเลยอ่ะ
ผมว่าเปิดไฟ
ฮะ
รู้สึกว่ามองไม่เห็น
เห็นเห็นเห็น เฮียระวัง เฮียจับตูดจับตูดข้างหลังปิ้นเลย โอเค โอ้ย อุ้ยอุ้ยเฮียหมึกหมึก หมึกเดี๋ยวหมึกกระจาย
สองคันข้างหลังนี้เขามาจริงๆนะ
นะเขา
กินกินอีกคันแล้วก็ไปอีกคัน
จับ อืม เขาคู่เลยสี่แล้วแป๊บเดียว อืม นี่เขาเรียกว่าทำงานเข้าขากันไม่ต้องมานะ ปิงเปิดห้องอย่างเดียว <laughs> อืมเอานะครับเหมือนเดิมนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็จะเก็บสวิงไว้ในห้องน้ำเหมือนเดิม นะครับมันเป็นเคสครับ อ่าแจ๋ว <laughs> แจ๋วแจ๋ว ไอ้เบ็ดผมอยู่ไหนวะเนี่ยมัดไว้อะ อ๋ออยู่นี่ ทิ้งไปเลยมัดเบ็ดยังไม่เสร็จเลย ต่อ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 